ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญวันนี้ลงมติด้วยเสียงข้างมากยอมรับคำร้องนะคะที่จะวินิจฉัยคำร้องขอให้พิจารณาการแก้ไขรัฐธรรมนูญตามมาตรา หกสิบแปด ค่ะขณะที่วันนี้อีกด้านหนึ่งมีความคำยืนยันจากกลุ่มนปชนะคะที่จะเดินหน้าเคลื่อนไหวชุมนุมใหญ่กันในวันที่ แปด พฤษภาคมค่ะ ประเด็นสำคัญวันนี้ที่ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาก็คือการตีความเพื่อแก้ไขรัฐธรรมนูญแบบรายมาตราว่าขัดกับรัฐธรรมนูญมาตรา หกสิบแปด หรือไม่ โดยการประชุมวันนี้นายวสันต์สร้อยพิสุทธิ์ประธานศาลรัฐธรรมนูญไม่ได้ร่วมประชุมด้วยนะคะโดยขอลาป่วย การประชุมใช้เวลาเกือบ เจ็ด ชั่วโมง มีมติขยายเวลาให้สมาชิกวุฒิสภาจำนวน สี่สิบหก คนชี้แจงเพิ่มเติมเกี่ยวกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญภายในวันที่ สิบห้า พฤษภาคม เพราะสำนักเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรแจ้งว่าอยู่ระหว่างปิดสมัยประชุมสภาจึงไม่สามารถส่งคำร้องของนายสมชายแสวงการ สวสรรหาและนายบวรยศินทรให้สสและสวทั้ง สามร้อยสิบสอง คนได้ แต่หากไม่ชี้แจงตามกำหนดศาลจะถือว่าผู้ร้องไม่ติดใจและจะเดินหน้าตามขั้นตอนต่อไป ที่ประชุมมีมติ ห้าต่อสาม เสียงรับคำร้องของพลเอกสมเจตบุญถนอมสวสรรหาที่ขอให้วินิจฉัยว่านายสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์ประธานรัฐสภากับพวก สามร้อยสิบสอง คนกระทำการเพื่อแก้ไขรัฐธรรมนูญด้วยการตัดสิทธิ์ของบุคคลในการพิทักษ์รัฐธรรมนูญหรือไม่โดยจะส่งสำเนาให้ผู้ถูกร้องยื่นคำชี้แจงภายใน สิบห้า วันซึ่งวันนี้ไม่ได้มีคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวนะคะ
ซึ่งศาลรัฐธรรมนูญก็มีมติให้ขยายถึงได้วันที่ สิบห้า พฤษภาคมนะครับ ก็ถ้าท่านไม่ติดใจ ถ้าท่านไม่ติดใจไม่ชี้แจงก็ถือว่าศาลรัฐธรรมนูญก็มีอำนาจที่พิจารณาต่อไปครับ
ส่วนความเคลื่อนไหวของกลุ่มคนเสื้อแดงในชื่อกลุ่มสื่อวิทยุประชาชนเพื่อประชาธิปไตยได้ปักหลักชุมนุมหน้าศาลรัฐธรรมนูญตลอดทั้งวันและจะกำหนดท่าทีเคลื่อนไหวใหญ่ในวันที่ แปด พฤษภาคมมีจุดประสงค์ให้ตุลาการลาออกทั้งคณะและวันพรุ่งนี้จะยื่นหนังสือต่อสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน
วันที่แปดเนี่ยคือเรา เราต้องให้ตุลาการเนี่ยยุติบทบาทอย่างเดียว คือไม่ยุติคุณก็ออกไปอย่างเดียว เพราะว่าเราให้เวลาคุณมานานแล้วนะครับ แล้วคุณก็สร้างความเสียหายให้กับบ้านนี้เมืองนี้มาพอแล้วนะครับ
การชุมนุมของกลุ่มคนเสื้อแดงยังได้เชื่อมต่อสัญญาณการถ่ายทอดสดจากเวทีชุมนุมไปยังสถานีวิทยุในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวม สิบ สถานีด้วยกันค่ะ